เก็บประสบการณ์งานดนตรีจนถ่ายทอดออกมาเป็นหนังสือให้ได้อ่านกันอีกคนแล้วนะคะร็อกเกอร์ลูกสองแมวจิรศักดิ์ที่เพิ่งเปิดตัวหนังสือเล่มแรกในชีวิต ฟังฝึกเล่นกว่าจะเป็นนักดนตรี ที่ใช้เวลาเขียนนานกว่า หก เดือนค่ะ ซึ่งเจ้าตัวก็ภูมิใจนำเสนอสุดๆ เพราะอยากถ่ายทอดเรื่องราวพร้อมเคล็ดลับงานดนตรีให้นักดนตรีรุ่นน้อง ที่อยากเจริญรอยตามให้ได้อ่านกันค่ะ งานนี้นะคะร็อกเกอร์ลูกสองยังต้องมาตอบคำถามปัญหารักของอดีตภรรยาสาวหน้าเด็กนิโคลเทริโอกับไฮโซต้น ซึ่งหนุ่มแมวก็เผยว่านิโคลไม่ได้มาปรึกษา และตนก็ไม่ขอเข้าไปก้าวก่ายด้วยละค่ะ
เรื่องคุณนิโคได้ได้ข่าวครับ แต่ว่าก็ให้กำลังใจอยู่ห่างๆเราเราไม่ไม่ไปก้าวก่ายตรงนั้น แล้วก็ต้องต้องเรียนว่าขออนุญาตไม่พูดถึง เพราะว่าตรงนี้เป็นเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา แต่ว่าในฐานะเพื่อนก็เราก็เป็นห่วงเป็นใยกันเป็นเรื่องปกติฮะ
แมวจิรศักดิ์ยังยอมรับว่าเป็นห่วงความรู้สึกของลูกชายน้องทิกเกอร์ค่ะ ที่อาจได้ยินข่าวคราวที่เกิดขึ้น แต่ก็เชื่อว่าลูกสามารถแยกแยะและเข้าใจเรื่องราวได้ดีค่ะ